ช่วงที่ สาม สนับสนุนโดย ซันฮีโร่ปุ๋ยอินทรีย์ชนิดเม็ดเคลือบไคโตซาน
ครับขอบคุณปุ๋ยอินทรีย์เม็ดตราสดชื่นปุ๋ยอินทรีย์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
มีต้องขอขอบคุณนะคะซันไคโตซานสำหรับสัตว์ค่ะ
ขอบคุณซุปเปอร์ซันฮีโร่และซันไคโตซานคู่ซี้ปลดหนี้เกษตรกรไทยผลิตภัณฑ์ของเรานะครับใช้แล้วช่วยเกษตรกรไทยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตใช้แล้วรวยครับ
ค่ะ รวยเจ็ดวันไม่เห็นผลนะคะ เรายินดีคืนเงินด้วยค่ะ
แน่นอนอยู่แล้วฮะวิธีการปลุกเสกไม่ยาก
ทำไมคะ
เขาชอบข้าวเหนียวมากข้าวเหนียวมากและนี่คือข้าวเหนียวฮะเป็นข้าวเหนียวจริงๆนะฮะไม่ได้โกหกนะฮะ
อ๋อ นี่ ค่ะ
จริงๆ
อ๋อ นี่ไง
จริงๆนี่ไงนี่ไงนี่ไงหล่นลงมานี่ก็เป็นข้าวเหนียวจริงๆเลยทีเดียว
เออใช่ใช่
และเขาตื่นมาเขาต้องกิน
เขาจะเขาจะหิว
ลองเอาไปตรงจมูกเขาเดี๋ยวเขาตื่นมาเขากินอ่าลองดูลองดูลองดู
อ๋อเขาจะได้กลิ่นใช่ไหมคะ เดี๋ยวกีตาร์จะฟาดหน้าเดี๋ยวฟันยุบ
ลองดูลองดม ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกดมดมปั๊บปั๊บปั๊บเดี๋ยวเขาจะตื่นเดี๋ยวเขาจะตื่นเดี๋ยวเขาจะตื่นได้กินข้าวเหนียวแล้วเขาจะตื่นติดจมูกไปเลยติดจมูกอ่าเริ่มแล้วเริ่มแล้วเออ
อ๋อ พี่ฟิวอ๋ออ๋ออ๋อ อะไรอะไรเอ๊ะอะไรนะ
พี่เสกพี่เสก
อะไรนะอะไรนะ
พี่เสกโอ้พี่เสกตื่นแล้วโอ้โห
อ๋อ กินข้าวกินข้าว
ต้อนรับพี่เสกครับทานข้าวก่อนกินข้าวกินข้าว
กินข้าวกินข้าว กินข้าวกินข้าว
กินข้าวกินข้าววัดดีวัดดีวัดดีเอออยู่ดีมีแน่งอยู่แห่งมีดีนะเอ
กินข้าวกินข้าว อืม เออแซ่บบอ
อ แซ่บปะแซ่บปะ แซ่บแซ่บหลาย
แซ่บแซ่บแซ่บอืม
อ่ะมาหาพี่เสกเดี๋ยวมาเริ่มกันต่อนะเบรกที่สามนะพี่เสก
อืม
ถึงไหน
อ่ะถึงเบรกที่สามแล้ว
กินให้หมดด้วยนะคะ
เอาก่อนเลย
อ่ะผมก่อนนะ
เอาก่อน
อ่ะเป็นเรื่องราวนะฮะของอ่าพฤกษาอาภรณ์นะครับพฤกษาแปลว่า
ต้นไม้พืชผักเสื้อผ้า
อาภรณ์ เมื่อสองคำนี้มารวมด้วยกันเราจะเปลี่ยนต้นไม้ใบไม้ทุกสิ่งอย่างให้เป็นสิ่งที่เราสวมใส่กัน
อดัมกับอีฟย้อนไปอย่างนั้นเหรอคะ เอาใบไม้มาเป็นเสื้อผ้าอย่างนี้ใช่ไหมอ้าอะไรดูมีความรู้
นี่ นี่ ต่างประเทศนะครับเขาคิดได้
เหมือนใบไม้ใบเดียว
โอ้โหพี่พี่อีทมาด้วยพี่อีทมาด้วย
ที่หลงเหลือไว้ในป่า
อ๋อ
ฉันต้องการเก็บเอาไว้นานๆจงอย่าเอาไป
มีกี่อย่าง มีกี่อย่าง
เป็นไงเป็นไงครับ
ฮะฮะ
อ๋อดนตรีให้เข้าเอง
อ้าว อะไร
ครับเป็นไง
โอ้งงงง
อยากรู้อยากรู้
อย่างนี้ฮะมีการออกแบบนะฮะเป็นนักออกแบบอิสระนี่เองนะครับต่างประเทศนะครับอายุไม่แค่
เออค่ะ อืม
ยี่สิบสี่ ปีเองนะฮะคุณผู้ชมครับเขาสามารถเอาพวกใบไม้เอาพวก
อืม
texture นะฮะของเถาวงเถาวัลย์หรือสิ่งที่เกิดขึ้นในธรรมชาติเนี่ยมาแปะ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 ทับทับกันแล้วกลายเป็นนี่ไงฮะเสื้อผ้าแบบนี้โอ้เป็นศิลปะที่เรียกว่าสวยงามจริงๆนะครับนี่คือใบอะไรสักอย่างผมก็ไม่รู้เหมือนกันนี่ฮะวางแล้วเหมือนกับเป็นชุดแต่งงานไหมคุณ
อืม อืม แล้วมีหาง
อาอันนี้คือไอเดียออกแบบนะฮะ
เอ่อ ค่ะอุ้ยนี่นี่นี่
งานนี้นะฮะเรา ใส่ไอเดียลงไปปั๊บก็สามารถใส่ได้จริงอันนี้นะใส่ได้จริงใช่ไหม
อืม ค่ะอ๋อ
วิธีการทำง่ายๆนะครับผลงานชุดของอันนี้นะฮะเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างความคิดสร้างสรรค์รูปทรงเฉพาะตัวของธรรมชาติในดอกไม้นะครับ
ค่ะ ดอกยี่โถ
อ่าเดี๋ยวยี่โถใช่ไหมนะฮะเอามาออกแบบเป็นชุดที่เรียกว่าสุดสวยสุดคลาสสิกเลยทีเดียวนะครับโดยใช้ไอเดียเทคนิคการสร้างสรรค์โดยการจัดวาง
อืม ค่ะ
เห็นไอเดียครับลองมาวางลองมาแปะดูก่อนก่อนจะไปทำจริงๆนะครับผลที่ได้นั่นก็คือชุดที่ออกมาช่างผสมผสานกันเหลือเกินระหว่างความโมเดิร์นและความเป็นธรรมชาติอย่างลงตัวนะครับเขาก็มีการเสนอนะฮะวัสดุจากธรรมชาตินะครับในงานแฟชั่นดีไซน์นะฮะบูหลายคนบอกว่าโอ้โหมันช่างเหมาะเจาะลงตัวแล้วก็มีเสน่ห์มากนะครับซึ่งศิลปะอันนี้นะฮะเขาบอกได้คำเดียวว่าจัดเต็มแล้วก็จัดหนักนะครับใครที่ดูศิลปะไม่เป็นมาดูปั๊บก็รู้เลยว่ามันสวยงามมาก
นั่นเป็นเออ ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อใช่
นี่นะฮะ
ๆ
ถ้าให้อาจารย์เฉลิมชัยมาดูนี่นะอาจารย์บอกได้เลยนะแป้มันหวานอย่างนี้นะมันดูมีวิญญาณนะมีนะ
อ๋อ
โอ้มันแบบนักเสกนะดูแล้วมันได้อารมณ์มันไม่ไม่ติจริงๆแต่ละยงแต่ละอย่างเนี่ยมันนี่มันอะไรวะเฮ้ยอาจารย์ก็ดูไม่ออกหรอกวะ
แต่มันสวยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
เออ อยากรู้ว่ามันเป็นศิลปะ
เพราะว่า
อืม
ยังไงเนี่ยเดี๋ยวลองเอาไม้ไปแปะตรงยอดวัดล่องขุนดูบ้าง
อ๋อ
รับรองโดนอาจารย์จรัญชัยตบหัวทิ่มแน่นอนอาจารย์ก็ห่วงมาก
อาจารย์ ผมว่าอาจารย์
ฮะ
ฮะ
ถ้าใบกระท่อมมาทำมันจะสวยนะ
ใบกระท่อมอะ
อ่ะ
ใบกระท่อมเคี้ยวอร่อยกว่าลูกไอ้
ใบกระท่อมเอามาทำแล้วจะสวยสีมันสวยทำชุดไง
ทำอะไรคะ อ๋อเหรอ
ทำชุดเหรอ
ทำชุดครับ
อ๋อ
โอ้พี่สิงห์นี่มาทางใบกระท่อม
ทำชุด
เขาเป็นอาทิตย์เขาเป็นอาทิตย์
ครับผม
อ๋อ อาทิตย์อื
artist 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 ต้องใช้มันไหมฮะ
ม
ใช่บางครั้งก็ต้องใช้
บางครั้งต้องใช้มัน
ครับผมต้องยอมรับว่าต้องสร้างสรรค์
เอาแล้วจะไหวเหรอฮะเงี้ยไม่กลัวมันคุมเราฮะ
เอา เอาอยู่เราเอาอยู่
เอาอยู่ฮะ
เอาอยู่
ไม่กลัวใช่ไหมคะ
เอาอยู่
ไม่กลัว
ไม่กลัว
เอาอยู่
ไม่กลัว ไม่กลัวเขาฟ้อง
ไม่กลัว
ไม่กลัวก็คือไอ้เรื่องยาเสพติดเนี่ยพี่เสกเอาอยู่
<chuckles>
เอาอยู่
เออ
ล่าสุดเนี่ยน้ำมันไหลมาถึงอยุธยาแล้วเนี่ย
ครับผม
เออ
พี่เสกบอกไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าพี่เสก
ทำไมครับ เอาอยู่
ครับผม
เดี๋ยวพี่เสกมีข่าวมาฝาก
เอาข้าวผักด้วยอ่ะ
เอาแต่แล้ว พี่เสกจะทำงานแล้ว
อ่า อ่ะพี่เสก
พี่เสกก่อนทำงานข้าวเหนียวให้ดิ
พี่เสกไม่ได้มานั่งมือเปล่านะ
กินข้าวเหนียวหน่อยเออ
ไม่ได้มานั่งรอๆเฉยๆนะ
อ่าอยู่ดีมีแห้งอยู่ไหนมีฮีเด้อ
เออ
โอ้ย
เออ
อร่อยนะ
อร่อยดิ
พี่ว่ามันอร่อยไหมเนี่ย
อร่อยสิ
มันแค่อาหารพื้นๆมีอาหาร
ลองชิมนะ เนี่ย
เดี๋ยว
พื้นๆเอง
มันอร่อยนะเนี่ย
เดี๋ยวพี่เสกพี่เสกเดี๋ยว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 พี่เสก
อ๋อมันอร่อย อ้าวไม่หิวกันละมิมิกินเลย
ไม่เหี่ยวไม่เหี่ยวไม่เหี่ยว
อ๋อมี่อิ่มแล้วมี่
อ้าวกิน
เกรงใจ
อิ่มแล้ว
ด้วยกันดิ
ถ้ามีกิมจิเนี่ยผมกิน
มี่อิ่มแล้ว เออเออ
พวกกิมจิพวกเนื้อย่างอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อกิมจิไม่ยากรสมันจะเค็มๆนะ
อืม โอ้โห
เอากิน
เฮ้ยเดี๋ยว
กินต้น
เดี๋ยว
ครับผม
อย่าพึ่งเลย
ซูเปอร์จูเนียร์
ซูเปอร์จูเนียร์กินน้ำอิ่มแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเอามาข่าวมาฝาก ก็กว่าจะเคี้ยวข้าวของขนาดนี้ก็ข่าวไม่ได้อีก
กินน้ำอิ่มเลย อ่า
เออ
ก่อนจะเข้าข่าวฟังเพลงนะ
เออ
โอเค
ขอกินน้ำหน่อยเอากินหมดทำไมเนี่ย โอ้โห
พี่เสกขอโทษทีขอโทษที
แหม เราก็ไม่ เราก็ไม่
ไม่บอก
เราก็ไม่รู้ว่าเพลงก็
ไม่บอก ไม่บอกผมแต่แรกอ่ะ
โอ้โหก็มีน้ำใจกันหน่อย
ไม่บอกผมแต่แรก ขอโทษขอโทษขอโทษเลยไม่เป็นไรแต่ยังยังไม่เข้าคอไม่เข้าคอ
อืม เวลาจะกินอะไรต้องรู้จักเรียกคนอื่นนะ
เออ
อ่ากินข้าวดิ
ใช่ พี่เสกจะกินจริงกับผมเกรงใจพี่เสกมากเลยเนี่ย
กินข้าว อืมงู
พี่เสก
บ้านเราเมืองเราเราก็เหมือนพี่น้องกันเลยตัวครับผม
ใช่ พี่เสก
เวลา
เข้าข่าวดีกว่าพี่เสก
อะไรก็อ่ะเดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวกิน
ลุ้นโอโอเคพี่เสกเอ้ยผมก็ลุ้นเดียว
เดี๋ยวกินเดี๋ยวกิน
แกเป็นกระปอยเลยเดียว
เพลงนี้ แต่ง ไม่ได้แต่ง
เอาให้เข้าข่าวพี่เสกก็ได้นะ
อ่ะเพลงนี้
เข้าข่าวนะ
ไม่ได้แต่ง
อ่าอ่าอ่า
ก็จะร้องให้ฟังนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ
อ่าไม่ครับ
ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ ว่าชายเจ้าน้ำตา
สุดยอดเลยเนี่ยสุดยอดเลย
โอ้โห
ไข่นี
โอ้มาไข่แล้วเว้ย
้เป็นเหมือนคนปวดอุรา
ไข่มาแล้ว พอราคาไข่มันตกต่ำ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอาไข่มาทำอะไรดีวะ หาประโยชน์ประยาจากไข่กันไหม
โอ้โหก็มาหาประโยชน์ไงการแนวเปลี่ยนแปลง
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อจะขายไข่
ข่าวเขาว่าไข่เอาไปแกะสลักได้
อะ
อยากรู้ไหมเป็นยังไง
อยากรู้อยากรู้อยากรู้
อยากรู้ไหม
ปล่อยปล่อย
อยากรู้
อ่านดู มีอยู่ในนี
โอ้ลง้ขับเพลงได้ด้วยศิลปินมาก
อยากรู้ไหม
อยากรู้
อยากรู้
อ่านดู เดี๋ยวก็จะรู้ฮะไข่เนี่ยนะฮะที่ชาวศิลปินชาวเวียดนาม
อ
อ่า
ชาวเวียดนามเขาแกะสลักไข่
๋อ
อืม
อืม
นะฮะมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวดูรูกัน
ดูรู้
รูป
อ่าดูดูดู
เออพูดผิดก็ช่วย
ปอปลาไปไหน
พิเศษคอแห้งพิเศษคอแห้งเอ้ย
อ่านี่ไข่นะเนี่ยเออไม่ได้สมาหลาไหมล่ะ
ข้างในมีมีมีเขาเรียกว่าไอตัวเนื้อตัวอะไรมันอยู่ไหมไข่แดงไข่ขาว
เขาเรียกไข่แดงไข่ขาวต้น
ยังมีอยู่ไหม
อ่ามีมีมี
โอ
แกะเปลื้อกไข่ด้วยการสกัดผิวคือสกัดผิวอย่างนี้เลยฮะ
เฮ้ย อันนี้ไอ
ขูดขูด
อ่
น์สไตน์
ขีดขีดขูดขูดขีดขีดเนี่ยแหละฮะเขาชื่อว่าเบนทรี
า
นะครับศิลปินชาวเวียดนาม
ขออีกทีนี่อะไรนะ
เบนทรี
โอ้เบนทรี
ถ้าเป็นเทนนะ
ครับผม เบนเทนการ์ตูน
เบนเทนแปลงร่างเลยฮะ
โอเคไป
อืม
ต่อ
อ้าวตายเลยพี่เสก
เขาเขียนภาพ
อ่
เออ
บน
า
ผิวเปลือกไข่เนี่ยแหละครับ
โอ้สวย
ค่ะ
ด้วย
สวย
อุปกรณ์อะไรรู้ไหมเครื่องมือทันตแพทย์เครื่องมือทำฟันเนี่ยแหละฮะ
อะไร นั่นคือ แบบไว้กอหินปูนนะนะ
อ๋
อืม
เอามากอเปลือกไข่แทน
ใช่ครับ
อ
ก็ส่วนมากก็จะทำภาพทิวทัศน์อย่างนี้แล้วก็เป็นภาพบุคคลมีชื่อเสียงนะครับ
อืม
โอ้
เขาไม่ใช่แกะให้เป็นรูนะครับแต่ว่าเป็นการสกัดผิวบางๆจนเป็นลว้ดลายนะครับหลังจากที่
โอ ย
วิโมนาลิซา
ผลงานนี้เสร็จสมบูรณ์ก็ตั้งไว้บนฐานไม้
สวย
สวยเนาะ
สำหรับตั้งโชว์อย่างเงี้ยนะ
คลาสสิกมาก
สวยสวยสวย
เพิ่มมูลค่าเข้าไปนะครับแค่เพียงติดหลอดไฟขนาดเล็กไว้ในเปลือกไข่ด้วย
อ๋อแสดงว่าต้องเจาะ
เท่านี้
ข้างในอ๋อข้าง
รูก่อน
ก็เก๋มากขึ้นไปอ่ะ
ในไม่มีอะไรแล้ว อ๋อ
โอ้นี่ไงใส่ไว้
ก็แล้วแต่ใครจะไม่เอาไข่ออกก็ได้
อืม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 
อืมใครไม่เอาแต่เขาเอาไข่ออก
พี่เสก
ครับ
แล้วเนี่ยพี่เสกนำเสนอไก่กับไข่เนี่ยตกลงอะไรเกิดก่อนกัน
อ้าวไก่สิ
ทำไมอะคะ
ทำไมอ่ะ
อ้าวก็ไก่มันอยู่ก่อนขอไข่
เอ้า
อืม
แล้วถ้าไม่มีไข่ไก่จะออกมาไง
ก็มันก็ต้อง เป็นตัวก่อนน่ะ
เอ้า
นะ
เอาพี่เสกงงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้องถามแล้ว
ทำไม
ของขาด สมองไม่มา
<laughs> คอแห้งไหมพี่เสก
คอแห้งขอกินน้ำหน่อย
คอแห้งเลย เดี๋ยว
เอ้ยช่วงเบรกนี้นี่
ผม ผมละเกรงใจพี่เสกนะให้พี่เสกกินน้ำ
ครับผมนี่เอาไปใช้กันเผื่อใครมีไข่ที่บ้านก็ไปลองแกะดู
โอ้โหเป็นไอเดียนี่นะฮะพอใส่กรอบเนี่ยนะคุณผู้ชมครับสีสันและมูลค่าเราก็จะเพิ่มจากเปลือกไข่ที่อ่ะ
นะ เออ
เออ
ฟองละห้าบาทมากสุดอะ
อืม
อ่ะฟองใหญ่ๆนะ big size นะ
ครับผม
ห้าบาทพอแกะอย่างเงี้ยผมว่าขายเป็นพันอะ
อืม
ไข่คุณเท่าไหร่กี่บาท
ไข่ผมนะ
ครับผม
ผมว่าถ้าผมจะขายไข่หนึ่งก็ฟองห้าบาท
ห้าบาทพอ
ห้าบาท
โอ้
ใช่แล้วไข่คุณอะ
เอาซะสิบบาท
อ่ะแล้วไข่คุณอะมอม
ไข่คนดังสิบบาท
อ่ะสิบบาทไข่มอมอะ
สามสิบแกะแล้วด้วย
ฮะ
มี่ทำไมขายแพงยังมี่
ฮะ
มี่ขายไข่แพง
เอ
อ่ะ
อเดี๋ยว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 ทิ้งท้ายด้วยเพลงกันแล้วกันฮะ
ครับผม ครับผม
โอ๊ย
อยากให้พี่เสก
ช่วงนี้
เออ
ขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะเพราะว่ามันดีมากผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยนะฮะใช้แล้วเนี่ยนะฮะลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตใช้แล้วรวยจริงๆอยาก
เออเป็นเพลงเป็นเพลง ค่ะ
ครับผม
ให้พี่เสกส่งเพลงทิ้งท้ายขอบคุณสปอนเซอร์แล้วเดี๋ยวเจอกันเบรกหน้าดีกว่าพี่เสกครับเชิญครับ
ขอบคุณปุ๋ยอินทรีย์เม็ดตราสดชื่นปุ๋ยอินทรีย์แท้แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะกุ้งกิ้ง
เย่
ซุปเปอร์ซันฮีโร่และซันไข่โตซานคู่สีปนเนเกษตรกรไทย พิเศษการข้ามไปอันหนึ่งอยู่ตรงกลางสีชมพูอ่องตองสวยงาม นั่นก็คือซันไข่โตซานสำหรับสัตว์
เย้เจ็ดวันไม่เห็นผลยินดีคืนเงินนะคะทั้งหมดนี้นะเอาล่ะพักกันช่วงหน้ากลับมาลุยกันต่อกับเรา
เอาไปเลยเอาไปมักเอาเงินคืนไปได้เลยเอาไปเลยเอา